ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาทำบัคคุณยายแกรนนี่กันนั่น นะครับ เราผมสอนว่าต้องทำยังไง บัคแกรนนี่ทำไม่ยากนะ ครับก็เราก็เกิดอยู่ในห้องน้องๆห้องนี้ ต่อไปให้เราถือหนังสือก่อน แล้วก็ทำของตก คุณยายมาทางไหน คุณยายน่าจะมาทาง โอเคเดี๋ยวผมตัดไปแล้วโอเคตอนนี้ผมก็ได้มาเรียบร้อย อุ้ย ทำอะไรนะ ไม่โฟกัสสมุดนะ จะมาทำให้คุณยายไม่เห็นเรานะครับ มันก็ไม่ยากหรอก จะลงรถกัน ไม่ต้องโฟกัสนะ ดูมันไม่มีเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวนี้ปะ คือเราจะตามหาอันนั้นครับ นี่ไงเจอละ ผมจะสอนทำบั๊กไหมก่อนเลย โอเคในเมื่อมันเอ๋ออยู่ทางนั้นเราก็จะรีบมาเอาเลยนะครับ หยิบหยิบ
I see you.
ฉีกทางนี้ฉีกฉีกทางนี้นะ ให้มันมาทางนี้เนี่ย รอมันมาครับ โอเค ให้มันยืนอยู่อย่างนั้นนะ เราติดกับดักมัน โอเคในเมื่อล่ะให้เราฉีดซ้ำมัน ให้โยนกระป๋องสเปรย์ลงไปแล้วก็ เนี่ยครับ เดี๋ยวมันจะไม่ทำร้ายเราดูผมจะทำให้ดูนะ มันจะไม่ทำร้ายเรานะ นี่ เราจะทำบั๊กจริงๆ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูไม่เชื่อ อย่าติดกับดักเด็ดขาด เห็นไหมเนี่ยไม่ทำร้ายเรา เนี่ยเห็นไหม โคตรเจ๋งอ่ะ เราจะกวนตีนมันแค่ไหนมันก็ไม่ทำร้าย แล้วมันเดี๋ยวทุกคนลองดูนะ เดี๋ยวจะจับเท็ดดี้ให้ดู มันไม่ทำร้ายเรานะ ให้เราจับเท็ดดี้ไป เห็นไหมจับเท็ดดี้มันก็ไม่ทำร้ายเรา มันจะกลายเป็นคุณยายใจดีเลยนะ ลองหนีมาเรื่อยๆ มันจะทำร้ายเราไหม ก็ไม่ทำร้ายนะ เห็นไหมเนี่ยบั๊กนี้แม่งโคตรเจ๋งเลย ของดีบอกต่อนะครับเนี่ยแบบจะยังไงก็ไม่ทำร้ายเรา ห้ามเหยียบดักอย่างเดียว มันตามมายังไงมันก็ไม่ทำร้ายเรานะ แบบบั๊กนี้คือมันโคตรเจ๋งอะ อยาก ก็อยากรู้ว่าเราสามารถตัดหัวคุณยายได้ไหม ผมขอเปลี่ยนเรื่องหน่อยเดี๋ยวขอตามหากุญแจพังอาวุธไปครับ นี่ครับเดี๋ยวผมหา เดี๋ยวดูขี่มาตอนนี้เราก็ คือผมจะให้ดูนะว่าถ้าเราจับที่คุณยายไม่ตีเราแต่ถ้าเรา คุณยายหายไปแล้ว คุณยายจะตีเรานะ คือเราตอนนี้เราอยู่หมู่คุณยายไม่ทำร้ายนะ คุณยายไม่ทำร้ายเรา โอเคให้ให้มันมานี่ก่อน จะมาเลยขึ้นมา มันไม่ทำร้ายเรา เนี่ยมันหายไปแล้วใช่ไหม ดูดิแล้วมันจะทำร้ายเราไหม เห็นไหมไม่ทำร้ายเรา เนี่ยยังไงก็ไม่ทำร้ายเรา โอเคเดี๋ยวผมลองไปตัดของตอนนี้เราทำบัคเข้าห้องครับโอเคถ้าเป็นไงบ้างครับคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับไปครับบ๊ายบาย